สวัสดีค่ะ NUNVA Channel มาแล้วนะคะ ตั้งแต่เขาเปิดให้กัญชานะคะ ถูกกฎหมาย ก็มีร้านอาหารหลายๆร้านนะคะ ที่มีเมนูผสมกัญชานะคะ แล้วก็ที่ขอนแก่นนะคะ ก็ไม่น้อยหน้าที่อื่นนะคะ ที่ร้านโชคดีคาเฟ่ค่ะ ก็มีเมนูที่มีส่วนผสมของกัญชาด้วยนะคะ ก็จะเป็นเมนูประเภทเค้กนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูนะคะว่าทานแล้วเนี่ยจะเยิ้มจะทำให้เราอารมณ์ดีได้แค่ไหนนะคะ เราก็จัดการสปาเกตตี้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงเวลาที่รอคอยค่ะ นั่นก็คือการลองทานเค้กนะคะ เมนูกัญชาค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะก็เป็นชีสเค้กหน้าไหม้แมรี่เจนนะคะ แล้วก็ฟรุตเค้กล่าเริงค่ะสำหรับเมนูสุดท้ายก็เป็นช็อกโกแลตอวกาศค่ะ
ว้าว
อันนี้อร่อย แนะนำเลยค่ะเมนูชีสเค้กหน้าไหม้แมรี่เจนนะคะ เมนูนี้เด็ดสุดเลยค่ะใน3เมนู ใบกัญชานี้กินสดได้นะคะ <laughs> อารมณ์ดีด้วย มันออกฤทธิ์เร็วขนาดนี้เลยเหรอคะ ฮัลโหล ตลก ตลก ไม่รู้ว่าตลกหรือว่าเมากัญชา
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
เมนูนี้นะคะ พิเศษเฉพาะNUNVA Channel เลยนะคะ ยังไม่มีวางขายค่ะ เป็นเมนูชีสพายมะยงชิดค่ะ ชีสนะคะ ผสมกัญชานะคะ มาชิมกันเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากลองเมนูเค้กกัญชานะคะ ก็แวะมาได้ที่ร้านโชคดีคาเฟ่นะคะ งานนี้นะคะสายเขียวห้ามพลาดค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์นี้ของนุ่นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ กัญชาจ้ากัญชา กัญชาสดๆใหม่ๆใบเขียวๆมาแล้วจ้า
แฟนคุณขอพับ พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับ
เมนูนี้นะคะ พิเศษเฉพาะNUNVA Channel เลยนะคะ ยังไม่มีวางขายค่ะ เป็นเมนู